ทำบ้าน แล้วก็ทำประตู เดี๋ยวหนูจะทำบ้านของหนู แม่กับพ่อ ได้เลย อันนี้อันนี้พ่อ ส่วนอันนี้แม่ ส่วนอันนี้คุณโกง ส่วนอันนี้ผิงอัง เอ้ยไม่ใช่ ส่วนอันนี้คุณพ่อคุณแม่ อันนี้คุณพ่ออันนี้คุณแม่ อันนี้คุณคุณยายอันนี้คุณโกงอันนี้คุณคุณยายคุณคุณคุณปู่นี่คุณย่านี่คุณอา อันนี้คุณคุณอาออย อันนี้คุณคุณยายคุณยายสาลี่นี่คุณยาย อันนี้คุณแปมปะ นี่คุณคุณคุณแกรมแกรมอันนี้คุณยาย คุณยายไม่ใช่ใช่คุณยายสาลี่เนี่ยคุณยาย ส่วนอันเนี้ยคือคือคุณโกงคือคุณยายคือคือ แป๊บ